ครับ
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ สวัสดีครับพี่ต่าย
สวัสดีครับพี่พลสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ พี่ต่ายพลกิจศรีสมุทรนาคนะครับ พอภาพเข้ามาก็ ภาพดีเลย์เลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับได้ยินเสียงผมอยู่ชัดเจนแล้วครับพี่ต่ายเนาะ
ได้ยินครับพี่ได้ยินครับ
ครับ ครับก็ทักทายพี่ต่าย ในคืนวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ก็เป็นกลางเดือนพอดีนะฮะหลายวันแล้วเราไม่ได้คุยกันหลังจากที่มีการจัดงาน The Stock Expo นะครับการจัดงานการเกษตรนะฮะหรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ตกค้างนะครับจากการที่มีของเหลือนะครับวันนี้ก็ มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเรื่องของตลาดเกษตรเซ็นเตอร์นะครับซึ่ง พี่ต่ายพี่ พลกิจศรีสมุทรนาคเนี่ยก็ถือว่าได้ทำ ตลาดเกษตรเซ็นเตอร์เนี่ยนะฮะมานานพอสมควรแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมันเรื่องของอ้อยเรื่องของพลังงานนะครับเรื่องของ10ล้อ .com นะครับทำมาหลายเรื่องนะครับจนกระทั่งตอนนี้ก็มาทำเรื่องของ9กข43นะฮะซึ่ง วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นด้วยนะฮะเนื่องจากว่ามีเรื่องของ สินค้าคนละครึ่งที่มาตรการของทางภาครัฐออกมานะครับวันนี้ต้องคุยกับพี่ต่ายว่ามีอะไรจะ มา อัปเดตกับท่านผู้ชมในคืนวันนี้นะครับเชิญครับพี่ต่ายครับ
ก็วันนี้ถือเป็นการเริ่มขยับอีก step หนึ่งก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ยเราทำตลาดเกษตรพี่พลบอกทำมาหลายปีแล้ว
ครับ
ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการที่เราจากเป็นศูนย์เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเราก็เริ่มมาขยับไปได้แล้วอย่างเมื่อวันที่1
อ่า ครับ
พฤศจิกาใช่ไหมครับวันอาทิตย์ที่1พฤศจิกา63เนี่ย
อ่า
นะครับ
อ่า
ซึ่งเราจัดงานชื่อว่า
อ่า
The Stock Expo ขึ้นมาที่สนามกอล์ฟธนาซิตี้เนี่ย ในวันนั้น
ครับ
ในงานวันนั้นเนี่ยผมก็มีการเซ็นสัญญาซื้อขายข้าวไป1ล้านถุง นะครับ
ครับ
ด้วยโครงการข้าวล้านถุงนาล้านไร่
อ่า
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเริ่ม step 2แล้ว ทางบริษัทที่ซื้อขายเนี่ยก็เริ่มจะทำสัญญาไปแตก
ครับ
เป็นก็เรียกว่า Smart Contract นะครับทำผ่านระบบบล็อกเชน
ครับ
ซึ่งเราก็คิดว่าจะเป็นสัญญาแรกของโลกเลย
อืม
ไอ้กข 43มันมีที่เดียวในประเทศไทยก็เป็นที่เดียวในโลกใช่ไหม
ครับ
และเป็นสัญญาฉบับแรกก็ได้ฉบับแรกของโลกเลย
อืมอืม
เราก็ภูมิใจ
ครับ
แล้วถ้าเพราะหมายความว่าถ้าเราหาแนวทางว่า
อืม
ถ้าวันนี้สินค้าทุกชนิดในโลกเนี่ยมันสามารถมาแตกเป็น Smart Contract ได้เนี่ย แล้วผ่านระบบบล็อกเชนได้
ครับ
แล้วใช้การระดมไม่ว่าจะเป็นเงินระบบเงินปกติเงินบาทเงินดอลลาร์ปกติที่มีในโลกใบนี้
อืม
กับเงินสกุลดิจิตอลพวกเงินคริปโตต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์เป็นเหรียญต่างๆที่มีในโลกใบนี้มันสามารถซื้อสัญญาได้เนี่ย
ครับ
นั่นหมายความว่าเราจะเปลี่ยนโลกเลยเลิกธุรกิจเลยหมายความว่าจากเดิมเนี่ยมันถูกปิดกั้นด้วยระบบการเงินว่าคนรวยคนจนไม่มีโอกาสทำได้2การระดมตังในตลาดเนี่ยต้องเป็นบริษัทมหาชนเท่านั้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เท่านั้นจะทำได้3ก็ว่าชาวนาเนี่ยไม่มีจะเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์เลยเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เราพยายามทลายกำแพง
อืมอืม
ซึ่งวันที่1ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เริ่มมีการทลายกำแพงเรียบร้อย อย่างแรกตัวผมเองเลยทลายกำแพงความคิดก่อนเลยว่าเฮ้ยเราเล็กเราจนเราเป็นชาวนาทำไม่ได้เงี้ยตอนนี้ไม่ใช่
ครับ
เราเปิดทั้งโลกอย่างวันงานวันนั้นเราได้จับมือกับทางอาลีบาบาด้วยก็เหมือนเท่ากับผมเปิดประตูไปสู่โลกภายนอกแล้ว
อืม ครับ
เพราะวันนั้นเราจับประเด็นแล้วว่าผมรู้จุดอ่อนแล้วว่า
อือฮึ
วันนี้ทางอาลีบาบาเองเนี่ยเอาของมาถล่มเมืองไทยทุกวันเนี้ย คนไหนก็กลัวโอ้อาลีบาบามาถล่มเนี่ย11
ครับ
เดือน 11ที่ผ่านมาเนี่ยของจีนมาถล่มไทยกันบานเลยแต่ลืมนึกไปว่าเฮ้ยเวลาเข้าของมาเข้ามาเมืองไทยเนี่ย
อืม
รถตีเปล่ากลับไปเนี่ยเขาเจ๊งนะเขาขาดทุน
ครับ
วันนี้เขาอยากได้สินค้าไทยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกผักผลไม้ออร์แกนิกต่างๆนานาเนี่ยเขาอยากได้มาก
อืม ครับ
มันก็กลายว่าเราก็ฉวยโอกาสนี้แหละคุยกับทางเจรจาอาลีบาบาเลยเฮ้ยเอามาผมช่วยคุณ
ครับ อืม
ผมบอกคุณต้องการอะไรผมถนัดเกษตรเนี่ยบอกพี่เอาแค่เกษตรที่พี่มีอยู่ในมือเนี่ยก็ไม่พอละเช่นเอาข้าวต้องการยิ่งข้าวระบบหวานต้องการมาก
ครับ อืม
แล้วก็ตอนนี้ทางจีนน่ะต่อรองผมจากบ้านเนี่ยประมาณตอนนี้คร่าวๆออเดอร์ประมาณสัก
อืม
3-4 ล้านถุงก่อน ที่จะต้องเอา step แรกก่อน
ครับ
เขาบอกพี่
อืม
คนก็ 1,300 ล้านคนเนี่ยถ้าข้าวพี่ดีจริงเนี่ยพี่ผลิตคนเฉพาะคนจีนอย่างเดียวเนี่ย 1,300 ล้านคนเนี่ยก็ทำไม่ทันแล้ว
ครับ
ยังไม่พออาลีบาบาเองเนี่ยสามารถจะไปทั่วโลกได้หมด
อา
เขาก็เป็นตัวใหญ่ไหม
อืม
7,000 ล้านคนเนี่ย
ครับ
ตอนเนี้ยเขาสามารถแปลเป็นภาษาได้40ภาษาทั่วโลก แสดงว่าเราพูดคำว่าข้าวหรือพูดว่าผักพูดว่าคะน้าพูดกะเพราเนี่ยคำเดียวเนี่ย
ครับ อืม
มันจะไปดังได้ทั่วโลกเดียวเราไม่ต้องไปพูดแปลเป็นภาษาแล้วผมคิดเฮ้ยจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม
แทนที่ผมจะต้องแข่งกับเขาเนี่ยผมก็สามารถทำตามฝันได้
ครับ อืมๆๆ
อย่างฝันของผมเองเนี่ยผมบอกแล้วว่าฝันที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ผมอยากทำเป็นนี่ครับสตาร์ทอัพเกษตร เห็นไหม
อืมอืมครับ
เพราะว่าคำว่าสตาร์ทอัพเนี่ยมันหมายความว่าต้องเป็นบริษัทชั้นนำ คนวัยรุ่นมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ถึงจะทำสำเร็จอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็บอกให้มันก็ไม่เกี่ยวเว้ยอยู่ที่ไอเดียมากกว่านะครับจากนั้นไปเนี่ย
ครับ อา อยู่ที่
มันก็มีคำใหม่ๆ
อยู่ที่วิธีคิด
มาเช่นคำว่า
อืม
ตลาดนำเกษตร
ครับ
แสดงว่าผมเป็นตลาดเกษตร ผมก็ตลาดนำเกษตรอยู่แล้วแต่ผมก็ต้องทำได้นะครับคำต่อไปที่จะเจอคำใหม่ๆก็คือ
อืมครับ
คำว่าเกษตร 4.0 คือรู้ก่อนปลูกคิดกันใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนี้
ครับ
เราบอกถ้างั้นเรารู้แล้วว่าเรารู้ก่อนปลูกแล้วว่าเราจะทำอะไร อย่างผมทำข้าวก3เนี่ยครับมันเกิดจากเราคิดว่าถ้าทำนาแบบใหม่เนี่ยนะครับ
อืมๆ
ทำนาแบบเนี้ย เป็นชาวนา 4.0 จริงๆ ทำนาด้วยระบบบล็อกเชนกับ smart contract นั่นหมายความว่าต่อไปใน
ครับ
วันนี้เลย ผมเริ่มศึกษาเนี่ยแสดงว่าข้าวผมเนี่ย
อืม
ทุกถุงทุกเม็ดเนี่ยหรือผักผลไม้ของผมเนี่ยสามารถใช้บิตคอยน์ซื้อได้แล้ว
ครับ
ผมรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม อืม
มันก็พอไปได้นะแล้วผมก็ทำใหม่ผมก็ไปพูดกับชาวนาทำเราเรียกว่า
อืมๆๆ ครับ
Joint Venture Farming เห็นครับ
อืม อา
Joint Venture Farming นะ หมายถึงว่าผมเวลาเราทำบริษัทเนี่ยเราเรียก
ครับ
JV ใช่ไหม เราเรียก
อา
JV เราบอกเฮ้ยร่วมหุ้นกันดีกว่าอันเนี้ยผมจะพูดกับชาวนาแล้วผมรู้ว่าจุดอ่อนชาวนากับชาวไร่ของผมเนี่ย เดี๋ยวไม่มีตังค์หรอก
อาๆ
อยากมีออเดอร์ล่วงหน้าอยากได้การประกันราคาแต่นั้นไม่มีตังค์ขึ้นมาเนี่ยผมก็จะเริ่มไปช่วยเขา
อา ครับ
ตอนนี้ผมมีพระเอกตัวเด็กของผมก็คือเนี่ยครับ
อืมๆ
นี่เลยพระเอกคือข้าวกข43อันเนี้ย
อาๆ
มันเป็นตัวธงของผมเนี่ยตัวเจาะเขาเรียก
ครับ
flagship เจาะในตลาดเนี่ยเจาะเข้าทุกที่แล้วตอนนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้
ครับ
ผมได้โครงการชื่อว่า คนละครึ่งขึ้นมาเนี่ยตลาดนี้นะครับคนละครึ่งเนี่ยเห็นไหมโอ้โห
อืมๆ ครับ
ให้ไปเด็ดเลยรัฐบาลปล่อยเงินมาเนี่ยตอนนี้ มูลค่ารวมเม็ดเงินทั้งหมด3,000 ล้านไอ้30,000 ล้าน
อืม ครับ
คนละ 3,000 ละ10 ล้านคนก็30,000 ล้านใช่ไหมครับพี่พลแต่ว่าเวลาใช้ต้องใช้คูณ2อะ
ครับครับอืม
double ไปก็ได้มูลค่าประมาณ60,000 ล้าน ผมก็เลยบอกว่าเอางี้
อืมๆ
ใครอยากกินข้าวผมนะ ผมลองตัวเองก่อนมาเริ่มสินค้าตัวแรกก่อนเอาข้าวกข43ก่อน
ครับ
ถุงข้าวเปล่านะครับ
อืม
ไม่ต้องทิ้งเอามาลองกินข้าวผมเลยผมให้ราคาถุง5 บาท
ครับ อืม
เห็นไหม
อืมๆอา
ถุงข้าวเปล่าทุกยี่ห้อนะ พี่พลเอามาเลยกินได้เลยครับลด5
ครับ
บาทก่อน อย่างน้อยก็
อืม
ราคาปกติวันนี้ผมทำโปรโมชั่นอยู่ ราคาข้าวถุงละ280ผมทำโปรอยู่เหลือ230
ครับ
บาท แล้วถ้ามีถุงข้าวเปล่าทุกยี่ห้อนะครับ
อืม
ท่านสามารถมาแลก ปฏิรสได้เลยนะครับ แล้วถ้าซื้อ
ครับ
2ถังไอ้2ถุง นะครับ2ถุงเนี่ย ผมก็จะแถมถังใส่ข้าวให้ด้วยโอเคป่ะ
อืม
อันนี้วิธีการเราคิดนะเพราะเราเจอปัญหาบ่อยๆว่าคนเนี่ย
ครับ อืมๆ
ไม่มี เอาซื้อข้าวไปแล้วไม่มีถุงใส่ไม่มีถังใส่ข้าว และอีกอันก็คือความที่ไม่สะดวกในการไปซื้อหรือว่าขี้เกียจอะไรก็ตามนะครับ
ครับ
เราเริ่มทำโครงการอีกอันที่ว่า Light Delivery เห็นไหม Light Delivery
อืมๆ ครับ
ซื้อข้าวปุ๊บถ้า2ถุงมันมีถังใส่ข้าวไว้ด้วย และผมมีบริการจัดส่งให้นะครับระบบเรียกว่า
อา
Light Delivery เห็นไหมฮะ
อืมอืม
เราเริ่มพัฒนาค่าแล้วจากเดิมเนี่ยไม่รู้จักข้าวผมมาก่อนเริ่มรู้จักดีซื้อสะดวกนะครับ
ครับ
มีเงินง่ายๆใช้ซื้อนะครับ
ครับ
แล้วก็ถังเนี่ยไม่ต้องพูดนะครับ
อืม
เราใช้คำว่าแจกฟรี
อืมอืม
ถังใส่ข้าวแจกฟรีนะครับตอนนี้ทุกบ้านเนี่ย
ครับ ครับ
อยากให้มีถังใส่ข้าวของผม โครงการเรียกว่า
อืมๆ
บ้าน นะครับขอให้บ้านทุกหลังเนี่ย มีถังใส่ข้าวของผมก็เป็นพอละนั่นหมายความว่าผมอยากจะเชิญชวนนะครับ
ครับ
ร้านค้าต่างๆที่อยากทำธุรกิจใหม่ๆนะครับ มาร่วมโครงการของผมนะครับตัวเนี้ยนะครับ
อา
เอาข้าวเนี่ยส่งไปนะครับซื้อ2ถุงแถมถังนะครับตอนนี้
ครับ อืมอืม
และข้าวผมเองเนี่ยผมมีสินค้าด้วยกันประมาณ3หมวดหลักๆก็คือ1เป็นข้าวถุงขนาด5กิโลกรัม หรือขนาดข้าวก้อนขนาด1กิโลกรัม
ครับ
หรือเป็นข้าวกล้องก็มีนะครับข้าวกล้องก็มีนะครับข้าวกล้อง
อา อืมป 43 นี่แหละเป็นข้าวกล้อง
ขนาด1 กิโลกรัมแล้วก็มีขาย
อืม
นะครับ
ครับ
ทีนี้ ล่าสุด ผมเจอโอกาสใหม่ละ
ครับ
เพราะว่าวันนี้ผมไปขายข้าววันหนึ่งผมก็มีคนมาวันที่1พอดี เขาพูดประโยค
อืมอืม
โอ้แย่จังวันนี้โดนหวยแดกแล้วผมเอ้ย แล้วหวยทิ้งเด้ผมบอกเอางี้แล้วกันพี่อยากช่วยชาวนาเอางี้ถ้าหวยพี่มาแลกข้าวผมไหมผมให้ส่วนลดเลยนะครับก็กลายเป็นโครงการที่2ขึ้นมาก็คือ
ครับ อืมอืม
หวยแดกแลกข้าวอันนี้เอามันเอาฮานะครับ
ครับครับ
ถุงหวยทุกใบนะครับ สามารถใช้เป็นซื้อข้าวผมได้อีก20 บาท
อื
ปกติหวยคุณทิ้งใช่ไหม
ม อะฮะ
หวยคุณเนี่ยเวลามันโดนเรียกโดนแดกเนาะก็โยนทิ้ง
ครับ
ผมอยากช่วยนางเงี้ยช่วยมาซื้อข้าวชาวนากินดีกว่าคุณได้สติกลับมาว่ามันทำงานได้ตอนนี้ก็
ครับ
หวยทุกใบนะครับ
อา
ใบละ20 บาท รู้ไหมฮะว่าวันที่1กับวันที่16เนี่ยรัฐบาลปล่อยหวยมางวดประมาณ100
อืม
ล้านใบ ถ้าผมเอาแค่สักล้านใบนะโอ้โห
ครับ
ชาวนารวย
อืมๆ
คนอยู่ได้หมดหวยก็ที่โดนทิ้งนะครับก็มีโอกาสนะครับอันนี้หมายถึงว่าผมทำการตลาดนำให้กับสมาชิกหลายๆท่านนะครับ
ครับอืม อืม
อย่างตอนนี้ผมมีบริษัทที่เป็น
ครับ
e-commerce แพลตฟอร์มที่ Amtrade ออนไลน์ ก็มาจอยกับผมอยู่เจ้าหนึ่งก็กำลังที่ทำสัญญาวันก่อนนะครับ
ครับ
Amtrade ออนไลน์
อา
นะครับ
ครับอืม
แล้วก็ ตอนนี้ ท่านซื้อข้าวผมนะครับ1ถุง1 บาท นะครับ
อืม
เราประกาศเลยเราบริจาคนะครับ1ถุง1 บาทนะครับท่านได้ทำบุญร่วมกันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น เจ้าข้าวกข43นะครับ
อืม
เราถึงเรียกว่า ข้าวแห่งความรักนะครับ
อืมอืมครับ
ตอนนี้ ทุกคนกินข้าวกข43เนี่ย เราส่วนใหญ่จะคิดถึงคนที่เรารักเช่นเรารักพ่อรักแม่รักเพื่อนรักฝูงรักลูกรักครอบครัวรักสามีภรรยาเนี่ย มักจะบอกอ๋องั้นเอาข้าวเนี้ยไปให้ลูกเมียกินดีกว่าข้าวมันดีใช่ไหมครับ
ครับ อืม
เราเรียกข้าวแห่งความรักรักไม่พอ
ครับ
เราเผื่อแผ่โครงการเราเรียกว่าชาวนาแบ่งปัน1ถุง1 บาทนะครับเราบริจาคให้กับโครงการการกุศลทั้งหมดนะครับ
อืม ครับ
สมมติเดือนนึงขายได้ล้านถุงเนี่ย
อืม
ก็มีกองทุนประมาณล้านบาทเนาะอันเนี้ย
ครับ อืม
ได้ช่วย เพราะเราหนึ่งเราไปช่วยชาวนาแต่ช่วยจริงๆคือเราประกันราคาข้าวให้กับชาวนานะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็การขายก็จะมีเรื่อง
อา
step ในการขาย ว่าขั้นที่1เนี่ย ถ้าคุณไม่อยากข้าวผมมาก่อนเลยอาจจะลองซื้อ10ถุงก็ได้ มันมีราคาส่ง10ถุง100ถุงอยู่
ครับ
มันมีความแตกต่างนิดหน่อย
อืม อา
ซื้อมากก็ถูกนะครับราคาส่งนะ ยิ่งซื้อมากยิ่งถูกมากนะครับ
ครับ
แล้วก็จากนั้นไปอาจจะมีการรวมแคตตาล็อกต่างๆซึ่งทำให้ตัวสมาชิกของผมเนี่ยขายข้าวได้
ครับ
ทั้งหมดที่รวมเนี่ยจะว่ามันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาด
อืมๆ
ในนามบริษัทตลาดเกษตรเซ็นเตอร์ที่เราบอกเราอยากเป็นสตาร์ทอัพเกษตร แล้วก็เราทำเกษตรจริงๆนะครับแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะจากนี้ไปเนี่ย
ครับ
ผมจะรวมกลุ่มเกษตรกรได้ใช้กลุ่มใช้ชื่อว่า เครือข่ายเกษตรกรไทยเชิงพาณิชย์ มันเป็นขั้นที่3ของเศรษฐกิจพอเพียงอะครับ
ครับ
คือเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเนี่ยขั้นที่1อะพูดถึงการกินของตัวเองก่อนกินก่อนเลยใช้ในครัวเรือน
อืม ครับ อืม
step 2เนี่ยแบ่งปันให้คนอื่นกินแจกจ่ายแล้วก็แล้วแต่
ครับ
step 3 ก็คือเอามาค้าขายกัน
อืมๆ
นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน
อืม
ผมเป็นขั้นที่ 3ของโครงการเนี่ยครับของในหลวงนะครับก็เลยคิดว่าเราก็อยากจะทำตรงนี้ขึ้นมา
อา ครับ
เราเลยสร้างเครือข่ายและใช้ชื่อว่าเครือข่ายเกษตรกรไทยเชิงพาณิชย์ เชิงนี้คือค้าขายชัดเจนนะครับแต่เราจะเป็นหัวหอกในการนำทัพให้ว่าโอเควันนี้ตลาดเกษตรจะเป็นตัวนำเลยนะครับคุณมีสินค้าอะไรก็ตามในวงการเนี่ยมาขายเขาได้แต่สินค้าที่ผมถนัดเลยเนี่ย
อืม ครับๆ
ผมมีสินค้าถนัดอยู่ประมาณสัก
ครับ
3-4 ตัวหนึ่งก็คือข้าวกข43 สองที่ผมเก่งหน่อยก็คือเรื่องมันสำปะหลัง
อืม
เพราะผมมีคู่ค้าอยู่เยอะนะครับ
ครับ
สามก็คือพอเรามีการซื้อขายข้าวซื้อมันแล้วก็เริ่มมีเรื่องของข้าวโพดบ้างนิดหน่อย
อืม
แล้วก็มีเรื่องการขนส่งสินค้าเกษตรเนี่ย
ครับ
ก็เลยจะต้องมีเรื่องรถเราใช้ชื่อว่า10ล้อ
อา
.com พอมี 10ล้อก็จะมีเรื่องเกี่ยวพันกับพวกน้ำมัน
ครับ
พวกการบริการหลังการขายพวกประกันภัยยางรถยนต์ก็จะมาเกี่ยวข้องด้วย
อืม อืมครับ
เพราะฉะนั้น พอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนี้สินค้าทั้งหมดเนี่ยเราไปปลูกอยู่กับร้านธงฟ้าประชารัฐ ตอนเนี้ย
ครับ
เรากำลังต้องการหา ตัวแทนแต่ละจังหวัดเพื่อจะเอาสินค้าเราเนี่ย
ครับ อา
ไปส่งร้านธงฟ้าประชารัฐแต่ละจังหวัดนะครับหนึ่งจังหวัดหนึ่งตัวแทนต้องการเลย ยิ่งตอนนี้โครงการคนละครึ่งเข้ามาเนี่ยโห
ครับ
พี่บอกตรงข้าวขายยากระแจก ข้าวนี้ขายดีมากนะครับว่าตอนนี้
อืม ครับครับ
ข้าวที่มีปัจจุบันเนี่ยนะครับตอนนี้ มันก็ขายในปริมาณที่แบบผิดปกตินะสูงมากเลย
อืม
คนกินทุกวัน
อืม
นะครับ
อา
แต่ตอนนี้ผมอยากจะเริ่มมาจะสัมพันธ์ต่อจากพี่พลว่าในไอเดียนะ อยากจะหา
ครับ
คนดังใจดีก็แล้วกันหรือใครก็ได้ไม่ดังก็ได้
อืม
ซื้อข้าวไป
อืม
นะครับ
ครับ
และกรุณาช่วย ไลค์ นะโพสต์แชร์อะไรก็ได้ให้เห็นว่าคุณทำกิจกรรมเพื่อช่วยชาวนาตัวนี้นะครับให้รู้จักข้าวกข 43ตัวนี้ทั่วโลกเลยเอาในเมืองไทยรู้จักก่อนก็แล้วกัน
ครับ อืม ครับ อืม
ผมจะลดอีกเซนจากราคา230
อือๆๆ
บาท
ครับ
ทุกคนเลย อินฟลูเอนเซอร์ที่ว่าดังๆเจ๋งนักเจ๋งหนาอยากจะช่วยชาวนาช่วยโลกเนี่ยนะมาเลย
อืม ครับ
แต่ท่านไม่ต้องดังก็ได้ครับท่านตัวเป็นคนดังอะท่านดังสุดในโลกแล้วท่านเป็นคนเดียวแล้วนะครับเพราะบอกว่ากว่าจะเกิดมาในโลกนี้ได้ก็ต้องวิ่งแข่งกัน10
อืม อา <laughs>
ล้านคนใช่ไหมกว่าจะเกิดได้ท่านก็เก่งที่สุดในโลกแล้วทุกคนนะครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่าในเมื่อคุณสำคัญที่สุดเนี่ย
อืม ครับ
คุณช่วยชาวนาหน่อยถ้าจิตใจคุณดีนะครับ เราเองเราลงไปช่วยผมทำงานให้กับสมาคมชาวนาข้าวไทย
อืมๆ
พยายามจะปั้นข้าวกข43เนี่ย
ครับ
ให้เป็นข้าวแห่งชาติ เป็นความหวังใหม่ของชาวนาจริงๆผมตั้งใจเพราะเนื่องจากว่ามันมีจุดเด่นในเรื่องของเขาเรียกค่าดัชนีน้ำตาลปานกลางค่อนต่ำ
อืมๆ ครับ
หรือเรียกบางคนเรียกค่าน้ำตาลต่ำ
ครับ
มันบอกคนเป็นเบาหวานเลยคนเรียกรวมว่าข้าวลดเบาหวาน
อืม
มันเลยมีจุดขาย
ครับ
แต่มันมีจุดตายก็คือคนไม่รู้จัก
อืม
ผมทำนี่มา4 ปีแล้วก็เลยพยายามจะหาทางไม่จะมีโอกาสทำได้ไหมนี่พอดีช่วงนี้ช่วงโควิดเกิดขึ้นผมก็เรียกว่าโควิดเกิดขึ้นมันทำให้
อืมๆ ครับ
คนหันด้านใส่ใจสุขภาพใช่ไหมครับ ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีโครงการคนละครึ่งเข้ามาเนี่ย
อืม ครับ
มันทำให้การตัดสินใจในการซื้อข้าวเนี่ยมันง่ายขึ้นเพราะว่าส่วนใหญ่เงินเนี่ยไม่ได้ควักเองควักแค่ครึ่งเดียว แล้วคนได้ร่วมโครงการตั้ง10
ครับอืม
ล้านคนเนี่ยในนี้เขาบอกให้ซื้อของกินของใช้อะพี่ ห้ามไปที่อะไรนะไปร้านรากหญ้าหมดเลยไม่ไป
อืมอืม
modern trade เดี๋ยวเจ้าใหญ่ไม่มีสิทธิ์ได้โครงการนี้
ครับ
มีคน10 ล้านคนคนละ3,000ก็30,000แล้วบอกงั้นเอา10
อืมอืม
ล้านคนเนี่ย ช่วยซื้อสัก 10% ก็ประมาณล้านคนได้ไหม
ครับ
ช่วยกันปากต่อปากแล้วผมจะให้โบนัสอีกคือคราวต่อไปเนี่ย ผมให้ส่วนลดด้วยซื้อถุงแรกไปนะครับกินแล้วประทับใจบอกต่อ
ครับ
คนอื่นจะได้มั่นใจว่าข้าวดีจริงนะครับ
อืมอืม
ท่านสามารถไปค้นหาข้อมูลข้าวกข43ได้ว่าดียังไงที่ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ
ครับ อืม ครับอืม
พิมพ์เลยเข้า Google ก่อนแล้วหาข้าวกข43กับชัวร์ก่อนแชร์ ท่านจะได้ข้อมูลจริงๆว่าชัวร์ก่อนแชร์เขาก็การันตีมาให้ว่าข้าวกข43เนี่ยดีจริง
ครับ
โดยคนที่พูดในคลิปนั้นน่ะโดย
ครับ
ท่าน รองอธิบดีกรมการข้าว กับผอ.สถาบันโภชนาการการันตีว่าข้าวเนี่ยจริงชัวร์เห็นไหมครับสองหน่วยงานหลักก็คือตัว
อืม ครับ
กรมการข้าวก็คนผลิตพันธุ์ข้าวใช่ไหมครับ สถาบันโภชนาการก็คือเขาดูแลเรื่องวิชาการเขาก็ออกมาการันตี
ครับ อืม
ผมเองอ่ะผมทำงานให้กับสมาคมชาวนาข้าวไทย
ครับ
วันนี้เราก็หวังจะช่วยชาวนาขั้นตอนผมเนี่ยก็จะ
ครับ ครับ
ช่วยขายข้าวพอเกิดดีมานจริง
ครับ
ก็จะไปประกันราคาชาวนา บอกให้ชาวนาให้ราคาข้าวเพิ่มขึ้น
อืม
ชาวนาจะได้มีความหวังว่าโอเคฉันจะได้ราคาข้าวที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
สองมีคนซื้อแน่นอน
อืมอืม
คนที่เป็นชาวนาต้องรวมตัวเป็นนาแปลงใหญ่
ครับ
แล้วใช้โรงสีได้
อืม
GMP
ครับ
โรงสี GMP นะครับ แล้วก็ข้าวเนี่ยต้องปลูกด้วยระบบแกปคือ GAP ใช้ปุ๋ยออร์แกนิกทั้งหมด
อืมอืม
คุณสามารถจะตรวจสอบย้อนกลับข้าวทุกถุงได้ว่ามาจากไหนอย่างไร
ครับ
จากนั้นไปเนี่ยเราทำโครงการที่ว่าชาวนามหาเศรษฐีก็คือให้ชาวนาปลูกข้าวเนี่ยกข43ก็น่าจะรวยขึ้นนะครับ
อืมอืม ครับ
แต่
ครับ
ยังรวยไม่พอเราคิดว่าชาวนาจุดเด่นนะครับอีกอันก็คือข้าวตัวเนี้ยเขาเรียกข้าวอายุสั้นระยะเวลาการปลูกเพียงแค่95วัน
ครับ
ปกติข้าวทั่วไปมันปลูก125วันประมาณ4เดือนอันนี้3เดือนได้เงินแล้ว
อืม ครับ อืมอืม
แต่ชาวนาก็อดตายอีกพี่3เดือนก็กินแกบ
ครับ
ผมก็เห็นคันนา
<chuckles>
มันว่างอยู่ใช่ไหมก็เลยบอกเอ๊ะทำไมคันนาไม่ทำขยายใหญ่ๆขึ้นมาให้รถวิ่งได้ก็ปลูกอะไรก็ข้างคันนาเราทำการที่ว่า
อา ครับ
คันนามหาสมบัติ
อืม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 
โดยคันนามหาสมบัติเนี่ยผมเน้นจะปลูกผักผลไม้ออร์แกนิกบนคันนากับพืชพลังงานบนคันนา
ครับ
เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้รายวันรายเดือนรายปี
อา
เขาได้มีรายได้อย่างน้อยวันละพันเนี่ยเดือนละ
ครับ
30,000 ก็อยู่สบายเลยพี่กว่าข้าวจะออกนะ
อืมอืมอืม
แต่ใช้หลักว่าไม่มีความยากจนในหมู่คนที่ขยัน
ครับ
80-20
อืม
80 คือปลูก
ครับ
ข้าวกข43ในใต้โครงการที่ว่าชาวนามหาเศรษฐี กับอีก 20% เนี่ยปลูกผักผลไม้ออร์แกนิกบนคันนา
อาๆๆ
กับ
ครับ
พืชพลังงานนะบนคันนาอีก 20% นะครับ ซึ่งตอนนี้เราเชื่อโครงการว่า
ครับอืม
คันนามหาสมบัติ สินค้าที่เราการันตีประกอบด้วยอะไรบ้าง
ครับ
หนึ่งนะครับ หนึ่งก็คือ
พวก
ส้มตำ
ส้มตำ
หนึ่งส้มตำเลยพี่เรา
มะละกอ อ่า
ส้มตำหนึ่งครกเนี่ยถ้าเป็นส้มตำออร์แกนิกไม่มีใครพูดเรื่องส้มตำออร์แกนิกเดี๋ยวนี้ผมจะเริ่มเอาส้มตำออร์แกนิกแล้ว สองต้มยำโอ้โหประเทศไทยส่งออกอันดับหนึ่งสินค้าอันดับหนึ่งเลยต้มยำกุ้งเนี่ย
ครับ อืม ครับ
กินทุกวัน
อ่า ก็ข่าตะไคร้
สามกะเพรา
กะเพรา
สามกะเพราเนี่ยไม่มีใครบอกกันอีกแต่กินโหหลักเลยอาหารหลักห้าหมู่เลย
ครับ
กะเพรา
ครับ
สี่สมุนไพรครับพี่สมุนไพรพวกไม่จะเป็นสมุนไพรพวกอะไรนะรักษาโรคต่างๆหรือแม้เป็นยากระตุ้นต่างๆเดี๋ยวนี้เริ่มมีละ
อืม ครับ อืม
พวกกระชายดำม้ากระทืบโลงไวก้าไทยประมาณนี้นะครับก็น่าจะดันได้นะครับก็น่าจะมีโอกาสแล้วก็ปัญหาพอมันเป็นยาสมุนไพรมันต้องมีออร์แกนิกบอกออร์แกนิกมาช่วยนะครับสมุนไพรแล้วก็
ครับ ครับ อ่า ครับ
มีเรื่องกล้วยเราอยากจะทำกล้วยบนคันนานะครับแล้วก็ตอนนี้ได้สูตรใหม่ก็คือว่าเราสามารถเอากล้วยเนี่ยไปทำเป็นอาหาร
อืม ครับอืม
ผสมให้กับข้าวกข43เนี่ยให้คนป่วยติดเตียงกินได้
ครับ
นะครับก็เป็นสูตรหนึ่ง
อืม
แล้วก็ยังมีเรื่องการปลูกส่งเสริมปลูกโกโก้
ครับ
นะครับ
ฮะ
แล้วก็ปลูกข้าวโพดหวาน แล้วต่อไปก็จะเตรียมปลูกพวกไผ่แล้วก็เตรียมปลูกพวก
ครับ
หญ้าต่างหญ้าเนเปียพวกพืชพลังงานนะฮะ เพราะตอนนี้เนี่ย
ครับฮะ
เรากำลังทำอีก step ละ เมื่อกี้เรามีปัญหาเรื่องนาเรื่องการประกันราคาข้าวผมประกันราคาให้ผมมีปัญหาชาวนาว่าชาวนาไม่มีจะกินระหว่างเกี่ยวข้าวผมก็สอนให้ชาวนาผักผลไม้บนคันนาออร์แกนิกนะผมประกันราคาซื้อชาวนาเริ่มมีตังค์ละ
ครับ ครับ อา
จากนั้นไปผมบอกว่าเฮ้ยรู้ไหมสิ่งที่คุณปัญหาอีกอันก็คือ
ครับ
waste หรือ loss waste แปลว่าขยะนะครับ เราก็เลยคิดว่า
อืมๆ
ไม่ว่าจะเป็นชาวนาก็จะมีปัญหาเรื่องแกลบ กับฟางเนี่ยปัญหา
ครับ
PM 2.5 เกิดขึ้นก็บอกว่าเฮ้ยชาวนาเนี่ยโทษก่อมลพิษเรื่อง PM 2.5 ผมบอกอย่างนี้ละกัน ผมเนี่ยผมมีอยู่ใน
ครับ
field engineering เราก็เลยบอกว่าเราอยู่เรื่องสายพลังงานเราบอกว่าทำไมเราไม่เอาเรื่องจุดเด่นเรื่องควันน่ะ มาใช้เป็นประโยชน์
ครับ
จากการโดนด่านะฮะมันมีโรงไฟฟ้าแบบนี้เขาเรียกว่า
อืม
gasification ก็คือใช้ระบบใช้ควันเนี่ยเขามาปั่นไฟได้อะพูดง่ายๆภาพรวมนะ
อืม อ๋อ
ฟางเนี่ยโอ้โหควันมากเลยเผาฟางปุ๊บโดนด่ามีปัญหา
อา ครับ
PM 2.5 ทำไมไม่เอาจุดเด่นเรื่องการเผาฟางเนี่ยนะครับมาทำให้มาพันทำโรงไฟฟ้า
อืม ครับ
เราก็เลือกจะทำโรงไฟฟ้าจากควันจากฟางอะ
อา ครับ
โรงแรกของประเทศไทย
อืม
แกบเนี่ยตอนนี้เต็มเมืองแล้วแต่แกบโรงไฟฟ้าแกบก็ปัญหาคือแกบแพงแต่ฟางเนี่ยเพียบ
ก็ อา อืม
นาหนึ่งไร่จะมีฟางประมาณสัก500
ครับ
ถึง 600 โล ครึ่งตันกว่า
อืม
ผมเห็นโดยเห็น
ครับ
loss ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำโรงไฟฟ้าจากฟางข้าวให้ดูก็กำลังเริ่มศึกษา
อืม
แล้วก็เริ่มไปหาสัญญาหา
อา
PPA อะไรเงี้ยนะครับก็จะเริ่มทำแล้ว แล้วก็จะเริ่มเอาจุดที่เราทำเป็นแต่ละจุดเนี่ยทำโรงไฟฟ้าก็จะทำตลาดเกษตรเซ็นเตอร์ก็ทำเป็นตลาดกลางรับซื้อสินค้าเกษตรในตัวด้วย
ครับ ครับ ครับ
แล้วตอนนี้จะเริ่มค้าขายออนไลน์แล้วก็เริ่มกระจายจุด
ก็ทั้งหมด อืม
ทั้งหมดในประเทศไทยประมาณน่าจะประมาณ100 จุดภายในไม่เกินไตรมาสแรกนะครับ ตอนนี้พยายามหา
ครับทั้งหมด ฮะ
คนที่เป็นว่าที่
ทั้งหมด
vision ดีๆนะ อยากเห็นธุรกิจใหม่ๆอยากรวยแล้วกัน
ครับ
ใครเปิดศูนย์ผมเนี่ย
ครับ
ผมรับประกันยอดขายเดือนละ10 ล้าน กำไรเดือนละ 1 ล้าน
ครับ อืม อืมอืมอืม
นะครับ กำไรเดือน 1 ล้านนะ
ครับ ฮะ
แต่คุณต้องมีเงินลงทุนประมาณสักศูนย์จังหวัดเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า5 ล้าน
อืมอืม เอาอย่างนี้ครับพี่ต่ายก็พี่ได้
นะ
พูดไว้รวมหมดเลยนะทั้งหมดทั้งมวลเลยนั่นคือตลาดเกษตรเซ็นเตอร์นะครับก็ถือว่าครบถ้วนนะครับที่พี่ได้บอกไปถึงเรื่องของการที่จะช่วยเหลือชาวนานะครับในการที่จะทำข้าวกข43ซึ่งมีคุณสมบัติยังไงมีระยะเวลาการปลูกยังไงแล้วก็ไปรวมไปถึงคันนามหาสมบัตินะฮะรวมไปถึงเกษตรอื่นๆนะครับที่จะมารองรับจนกระทั่งถึงตอนสุดท้ายที่พี่ต่ายพูดถึง การช่วยเหลือด้านพลังงานนะครับก็ใช้ฟางใช้แกลบที่ได้จากการปลูกข้าวนะฮะก็ถือว่า พี่ต่ายได้ประชาสัมพันธ์ให้กับพวกเราทุกคนนะครับในวันนี้นะฮะถือว่าได้ประโยชน์เรียกว่าครบถ้วนนะฮะเนื่องจากว่ามีเรื่องของมาตรการคนละครึ่งของรัฐบาลที่ออกมาให้พวกเราคนละ 3,000 บาทนะฮะจนถึง 31 มกราคม 2564 นะครับก็ใช้กันคนละไม่เกินวันละ 150 บาทนะฮะซึ่งเราสามารถที่จะไปสแกนซื้อนะฮะได้จากร้านค้าที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ต่ายที่ได้ให้ข้อมูลนะครับอาจจะภาพที่ออกมาอาจจะไม่มีภาพเคลื่อนไหวนะครับอาจจะภาพนิ่งๆไปก็อาจจะเป็นเพราะว่าทางด้านเทคนิคนะครับในวันต่อๆไปก็จะขอถือ โอกาสนะฮะเชิญชวนพี่ต่ายได้มาพูดคุยกับพวกเราในรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณครับพี่ต่ายครับ
นะครับได้ครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ